สวัสดีครับ ผมข้าวฟ่างกล่องซิ่ง สนับสนุนโดยวัยรุ่นเที่ยงธรรมไม่เที่ยงไม่ทำถ้าให้กูทำต้องหลังเที่ยง วันนี้เราจะมีโมอะไรไปชมกัน
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องข้าวฟ่างกล่องซิ่งนะกดกระดิ่งด้วยพวกมึงอย่าดูอย่างเดียวไอ้สัตว์กูไปแล้ว
อืม พี่นัทออนนิว เฮ้ย เป็นพิธีกรแทนลูกพี่ก่อน เอาวันนี้เราสั่งเครื่องอะไรมา ลูกพี่สั่งเครื่องอะไรมา
พี่ฟางสั่งเครื่องกลึงกับ milling มา
อันนี้นัดเขากี่โมง
สิบเอ็ดโมง
เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ ไกลไหมเนี่ยไกลไหมเนี่ย
อยู่ประมาณ จากนี่ไปประมาณสิบกว่าโล
โอ้โห
ถึงร้าน
เออต้องรีบออกหน่อย
ต้องรีบออกเหลือเวลายี่สิบนาที
สิบกิโลหรือยี่สิบนาทีแสดงว่ารถเร็วมากเลย
เร็ว
ไอ้ที่นี่มันเหมือนเครื่องไอ้เครื่องพวกนี้เหรอ
เครื่องนี้แหละ
ฮะ อันนี้ล่ะ
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
แล้วไหนสิบโล
สิบโลแล้วถึงร้านแล้ว
อ่าถึงร้านแล้ว นี่คือสิบโลแล้ว แล้วจ่ายค่าจอดรถไหม
ไม่จ่ายเลยจ่ายไหม
อันนี้คืออะไรโรงกลึงข้าวฟ่างกล่องซิ่งเหรอ หรือว่า
ของดีหทัยราษฎร์
ของดีไทยราช
ข้าวฟ่างกล่องซิ่ง
นี่ ไป นี่ข้างล่างไงลงมาแล้ว นี่ ซี เอ็น ซี
มาก่อนอันนี้มาก่อน
มาก่อนนี่เป็นรุ่นพี่อะ
มาก่อนเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอยู่หน้าเซเว่น
แล้วไหนสิบโล
สิบโลจากบ้านพี่ฟางมาถึงนี่พอดี
โอ้โห ไหน เอ้า
ปัง
ไหนพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ว่าทำอะไรเนี่ย
มาเอาไอ้นี่เอาของเล่นตัวใหม่มา นี่ถอยหลังเข้านี่ครับ
เมื่อกี้เปิดไปเมื่อกี้ลูกพี่ไปไหนมา
เข้าน้ำมา
อ๋อ เคลียร์แล้วพื้นที่
นี่พี่ ไม่วิ่งมาตรงนี้ใกล้ๆกัน ใช่ไหมมีป่ะ
พี่ว่าไงต้องเอาอันนี้ออกก่อนไหมเนี่ย วางเลยอ่ะ
วางนี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกนี้ออกกัน
ไอ้คุยกับพี่นัทไปแล้ว
ว่า
ตอนนี้เอาเครื่องมาลง
ใช่ไหม เฮ้ยสั่งสองตัวทำไมมันสามตัววะ
เขาแถมเหรอ
เอาเหรอแน่นอนวะ
ไม่ใช่หรือเปล่า
อืมเฮ้ยตัวไหนวะเนี่ย
ตกลงพี่สั่งสองตัวเหรอ
ใช่อันนี้ก็เอามาสามตัวเลยก็แถมมั้ง
ไม่
จะมี เบลลิ่ง ไอ้เครื่องกึ่ง ไม่รู้ว่าตัวไหนวะตัวนี้ป่ะหรือตัวนู้นป่ะ
มิลลิ่งตัวนี้ปะหรือตัวนู้นอันนี้กึ่งสองเครื่องนี้กึ่ง
ใช่ ใช่ หนักนะ
อันนี้มิลลิ่ง อันนี้มิลลิ่ง
ใช่
อ้าวพี่
อัน อันนี้ เอ็ม สอง
ฮะ
เอ็ม สอง
เอ็มสอง วันนี้เจ๊ใหญ่มาคุมเองคนจ่ายตังค์
ใช่ไม่จ่ายตังค์
อันนี้คือลงกลึงข้าวฟ่างของซิ่ง
ของดีไทยราชด้วย
ของดีไทยราชเหรอ
ใช่
เร็วๆนี้เลย
เหนืออินพรุ่งนี้ก็เดินเครื่องได้แล้ว
โอ้ อันนี้นอนหรือยังครับ
นอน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 แล้ว
ไปนอนกับใครมา
อืมโอ้ยนอนอยู่ข้างไอ้อ้วนเมื่อคืนเจ็บเป็นเมียไอ้อ้วนแล้วแม่งจะจุ๊บปากอยู่แล้วเมื่อคืนนี่
วันนี้เจ๊โดนไปกี่แสนนะครับ
ไม่ต้องห่วงน่าจะเยอะอะ
วันนี้ถึงขั้นแบบว่าเจ๊ใหญ่มาคุมงานเองอ่ะ โอ้สุดยอดจริงๆคนนี้
ก็เปลี่ยนของใหม่เลยของใหม่เลยตัวเนี้ย เออของนี้ของใหม่
นี่เครื่องใหม่เลย
อ่าเขาบอกว่าให้ใหม่หมดเลย
บิ้วใหม่ วันนั้นเขาทำทรงทำสีใหม่หมดเลย
ใช่
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราเราเข้าออกไปกัน
ใช่
แล้วพี่
ของลงแล้วของเล่นของเล่นใหม่ลงแล้ว
นะ
ถึงแล้ว เดี๋ยวใครสนใจสนสนใจงานแบบแปลกๆแปลกๆอ่ะ ทำได้หมด
งานแบบ
ตอนเนี้ย
งานแบบของดีหทัยราษฎร์อ่ะ
งานงานงานไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะ จะแปลงอะไรมาได้
วัยรุ่นเที่ยงธรรม
ใช่ ของดีเทราช แล้วก็ฝากติดตาม ช่องข้าวฟ่างกล่องซิ่งด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไปละแค่เนี้ย
เจอกัน
เบาวันนี้เบาแล้ว
เครื่องโคตรหนักนะมาเบาอะไรพี่ <laughs> กระเป๋าเบา